ค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับ วันนี้มาพบกับพี่นาอีกรอบเนาะ
ค่ะ
หลังจากที่เราเจอกันที่วัดชลประทานอาทิตย์ที่แล้ว
วันที่5
วันที่5เนาะวันที่5ตอนนี้ก็มาทำคอร์ส
ค่ะ
Life Balance นะครับปรับสมดุลร่างกายที่กาญจนบุรี
ค่ะ ค่ะ
นะครับอยากให้พี่นาช่วยแชร์หน่อยครับว่าตั้งแต่เข้าร่วมโครงการถึงตอนนี้นะครับสุขภาพดีขึ้นเช่นไรบ้างครับ
ค่ะ ร่วมโครงการครั้งแรกนะคะ มาด้วยสภาพที่แบบ น่าสงสารมากเลยหิ้วปีกกันมา <chuckles> ที่วัดชลประทานค่ะ มือไม้พุพองไหม้หมดเลยค่ะทั้งมือทั้งเท้าหมดเลย ทำอะไรก็ไม่ได้ คืออยู่บ้านก็เป็นคุณนายค่ะมีคนทำให้หมดเลยเพราะว่าทำเองไม่ได้ <chuckles> ก็ เป็นผู้ป่วยติดเตียงมาแต่ละครั้งที่ให้คีโมเป็นมะเร็งเต้านมนะคะก็ลามที่ต่อมน้ำเหลือง
ครับ
แล้วก็หมอก็ให้พักไปให้คีโมไป ให้คีโมไปครั้งแรกนะคะ หมอสั่งให้8 เดือนเอ้ย8ครั้ง
8 ครั้ง
8 ครั้งให้ได้4ครั้งไปไม่รอดก็ขอยุติ
ครับ ครับ ครับ
หมอก็ให้พัก6 เดือน
อือฮึ
6 เดือนก็เลยแล้วก็ว่าเดือนกันยา64ก็คุณหมอก็นัดใหม่ก็มาตอนนี้
ครับ
คุณหมอบอกว่าเอ็กซเรย์แล้วมันไปอยู่ที่ปอด2จุดประมาณเหรียญบาทนะคะ ประมาณเหรียญบาทก็คุณหมอก็สั่งให้คีโมอีกครั้งหนึ่งคราวนี้บอกว่าให้8ครั้งให้8ครั้งก็ให้ได้แค่4 3ครั้งก็ไป อันนี้ให้ครบสิอันนี้ให้ครบรอบนี้ให้ครบให้ครบแล้วก็แต่ก็คือเหมือนเดิมติดเตียง
อืม ครับผม ครับ
ติดเตียง แล้วก็พอดีน้องก็ให้ อาหารเสริมมานะคะก็เคยลุกได้ค่ะให้ทานวิตามินซี
ครับผม อืม
ก็แข็งแรงขึ้นก็ลุกได้แล้วก็คุณหมอก็นัดใหม่อีกรอบหนึ่ง
ครับ ครับ
ก็ไปให้ยาคราวนี้ให้ยาพุ่งเป้า
อืม
เป็นแบบกินน่ะนะคะ
ครับผม
ให้วันละ8เม็ดเช้า4เย็น4
ครับ
มันแรงมากแล้วเม็ดใหญ่มากเลยค่ะ
ครับผม
ก็ผลก็คือไหม้ทั้งไหม้หมดค่ะทั้งมือทั้งเท้าไหม้หมดเลย
ก็คือตัวนี้เนาะอันนี้คือ
ใช่ค่ะตัวนี้ค่ะตัวนี้ไหม้หมดเลย
นะครับ
ค่ะ
ครับผมแล้วตอนนี้หลังจากที่เข้าร่วมโครงการตอนนี้มือเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้หลังจากวัดชลประทานครั้งที่5 วันสุดท้ายที่จะออกอะนะคะ
ครับ ครับ
แผลดีขึ้นมากเลยอะแผลเหลือแต่เซลล์ที่ตายแล้ว
ครับ ครับ
หลังจากนั้นก็รับน้ำ
ไฮโดรเจน
ไฮโดรเจนไปทานแล้วก็มีดีท็อกมีอะไรนะคะยาบำรุงเลือดไปทานแล้วก็ดีขึ้นตามลำดับแผลที่พุพองก็หายไปนะคะทั้งมือทั้งเท้าแล้วก็เซลล์ที่ตายก็เริ่มหลุดลอก
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็มือก็โอเคนะคะมือโอเค
อืม ครับผม
แต่เหลือตรงชาปลายนิ้วมือนิ้วเท้านะคะ
ครับ
จะชาอยู่
ครับผม
เวลาเดินจะไม่สะดวกนะคะ
ครับ
ตอนนี้ก็ดีขึ้นมาก
ครับ
นะคะ
โอเคสุขภาพตอนนั้นที่ยังไม่เข้าร่วมโครงการนี้ก็คือแบบหนักเลยใช่ไหมครับ มาหิ้วปีกมาเลย
หิ้วปีกมาค่ะ หิ้วปีกมาเลยค่ะ
นะครับตอนนี้ก็คือปกติ
ตอนนี้สบายเดินมาเองได้
ใช้ สบายเลยนะครับและตัวผล
มาเอง
lab ตัว ที่โรงพยาบาลได้ตรวจมาบ้างไหมครับ
โรงพยาบาลตรวจแล้ว
ล่าสุดตอนนี้
ก็คือแบบคุณหมอบอกว่าผลดีขึ้นแต่ว่ายังซีดอยู่นิดหน่อยก็คือ
อืม
ความเข้มข้นของเลือดอยู่ที่27
ครับผม
หลังจากมันขึ้นมาจาก23มา25นะ
ครับผม
แล้วพอทานตรงนี้ไปปุ๊บนะยาบำรุงเลือดมันขึ้นมา 27
ครับ อืม
ค่ะ ขึ้นมา27
ครับผม
ก็ดีขึ้นเยอะก็แข็งแรงขึ้นดีขึ้นตามลำดับ
ดีขึ้นตามลำดับเนาะ ได้ครับได้ครับ
หลังจากนี้ก็คือหายแล้ว
ครับผมสาธุสาธุ
<laughs> ขอบพระคุณนะคะคนสำคัญที่ได้มาเจอคุณหมอขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณมากนะครับ ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ